วันนี้ผัดผักรวมมิตรนะคะทุกคน อันดับแรกเลยเราเอาอาหารแช่แข็งในตู้เย็นเราพันปีนะคะ เอามาแบบว่าน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ เพื่อการประหยัดเวลานะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเวฟไปเลยจ้า เพื่อให้ผักมันอ่อนแบบไม่ต้องผัดนานอย่างเงี้ยค่ะ เสียเวลาเหม็นบ้านด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำพริกแห้งแล้วก็กระเทียมมาโขลกเข้ากันนะคะทุกคน ให้ละเอียดเบาๆเลยนะคะ วันนี้เราอยากกินละเอียด แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เราเวฟเสร็จนะคะ เราก็เอาทุกอย่างนะคะมาน็อกน้ำเย็นเหมือนเดิมนะคะ เพื่อแบบว่าสีสันแบบดูดีนะ เพราะว่ามันฟิตนะเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เทใส่ถ้วยเลยจ้า เพื่อจะนำไปผัด แล้วหลังจากนั้นนะคะปรุงรสในถ้วยนี้เลยค่ะ ใส่ซอสปรุงรส ผงชูรส เต้าเจี้ยวอะไรก็ว่ากันไป น้ำมันหอยโน่นนี่นั่น น้ำตาลก็ว่ากันไป แล้วหลังจากนั้นนำไปผัดเลยจ้า อันนี้จะไหม้นิดนึงนะคะ คือผัดใส่หม้อมินิมอลของเรานะคะ ก็แล้วหลังจากนั้นจะเทส่วนผสมที่เราปรุงไว้แล้วเทใส่เลยจ้า โดยที่ไม่ต้องแบบว่ามาแบบว่าปรุงในหม้อทีละหยดสองหยดอะไรอย่างนี้ คนๆให้เข้ากันเลยจ้า แล้วหลังจากนั้นนะคะทุกคน เราก็สามารถที่จะแบบว่าประหยัดเวลาตักใส่จานของเราได้เลยค่ะ รสชาตินี่ก็ในเฉพาะสูตรของเราก็แบบว่าก็อร่อยเวอร์ในฉบับของเรานั่นแหละ เลิศเวอร์ลองทำดูนะคะ ประหยัดเวลามาก อาหารของเราถ้าไม่มีเวลาออกไปก็ซื้อมาฟรีซแช่แข็งไว้เหมือนเราได้นะคะ เวลาเราแบบอยากทำกินเองอย่างเงี้ย ก็สะดวกสบายเชียว สีสันก็ดีเวอร์นะคะทุกคน ไปทำกันนะ อร่อยมากเลยล่ะ